สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับมา มาชมนะพาชมนะครับ พันธุ์ ต้นมะขามนะครับ พันธุ์มะขามเปรี้ยวนะครับ พันธุ์มะขามเปรี้ยวนี่นะครับ ผมเพาะจากเมล็ดนะครับทำไมถึงเพาะจากเมล็ดครับ บางท่านก็ว่านะครับ ถ้าเพาะจากเมล็ดผลผลิตจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับจะเป็นกลายพันธุ์ แต่ว่าไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมต้องการเอา ให้เป็นมีลำต้นไปก่อนนะครับ สาเหตุที่ทำไมต้องเอา เพาะด้วยเมล็ดเพราะว่า มันเกิดมันแข็งแรงเร็วนะครับผมจะไปปลูกในป่านะครับปลูกในป่ายางพาราผสมไม้ป่าร่วมนะครับ เพราะเผื่อบางทีนะครับเราจะได้ ได้ผลผลิตจาก ไม้ มะขามด้วยนะครับ จะได้ลำต้นนะครับหรือว่า ถ้า ถ้าต้นไม้ป่าเราไม่สวยงามพอมีแสงแดดเข้าบ้าง มา ไม้ไม้มะขามเราอาจจะมีผลผลิตได้บ้างนะครับ เพราะเราต้องการจะปลูกให้สู้ในป่านะครับ เพราะบางทีถ้าไม่ได้ผลผลิตของไม้ป่าของเราไม่ดีเท่าที่ควรเราก็จะ ตัดบางส่วนออกเพราะจะได้มีแสงนะครับเพื่อจะได้ไป ให้เขาจะได้ ต้นมะขามจะได้รับแสงแดดจะได้บางทีจะมีผลผลิตได้บ้างนะครับอ่า ถ้ามีการสมมติว่าถ้าเราจะเอาแบบพันธุ์ที่ มีการตอนนะครับมีการต่อกิ่งนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าต้นทุนจะสูงนะครับเราต้นทุนน้อยนะครับเราเลยใช้เมล็ดนะครับใช้เมล็ดไปปลูกครับ ถ้าเราไม่ได้ ผลผลิตจาก การเก็บ หมากผลเราก็ได้เป็นลำต้นนะครับผมคิดแบบนี้นะครับ หรือ ถ้า ไม้ป่าเราไม่โตเท่าที่ควรไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรเราก็สามารถจะ เอาออกได้นะครับทีนี้เราถ้าเราดูว่าผลผลิตของไม้ชนิดนี้ของไม้มะขามเราได้ผลผลิตดีดูว่ามันมีการเจริญเติบโตดีนะครับ ผมก็จะ บางทีก็จะมีการ ฝึกในการต่อยอดนะครับต่อยอดโดยการตัดไม้ ตัด ตัดเอา ตัดเอาเฉพาะไอ้โคนต้นนะครับเอาส่วนที่ปลายยอดออกนะครับ เราก็เอาพันธุ์สายพันธุ์มะขามนะครับสายพันธุ์แท้มาเสียบยอดนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามศึกษาต่อไปอีกนะครับเพื่อเป็นการศึกษาหาความรู้ด้วยตัวเองด้วยนะครับ นี่ครับผมก็เพาะไว้ประมาณร้อยกว่าต้นนะครับก็ว่าจะลงปลูกนะครับที่ไอ สวนยางพาราผสมไม้ป่านะครับจะปลูกเว้นวรรคไปเรื่อยๆนะครับ ให้ทั่วไม้ป่าของเรานะครับ ถ้าเราไม่ได้ผลผลิตในในในการได้หมากผลเราก็ได้รับต้นนะครับเดี๋ยวผม มาเก็บ เก็บรวบรวมมาไว้นี่ก่อนเพราะว่า อยู่ ในร่มเงาเกินไปนะครับเขาจะไม่สูงดูตรงนี้นะครับ เพราะที่หลังสูงกว่านะครับด้านในนะครับ เดี๋ยวเก็บมาก่อน ครับเป็นลักษณะนี้นะครับนี่ต้นมะขามยักษ์เปรี้ยวยักษ์นะครับ ใบเขาจะใหญ่นะครับ ใบจะใหญ่กว่ามะขามบ้านเรานะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปชมไปดูว่ามันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวไปพาไปหยิบด้วยกันหยิบออกมาวางตรงนี้ก่อนให้ถูกแดดนะครับนะครับ ไปได้เลยนะครับ ผมจะวางไว้แถวนี้ก่อนนะครับ ก็จะได้ถูกแสงแดดมั่งนะครับเขาจะได้เราจะได้บำรุงนะครับใส่ปุ๋ยนะครับ เขา มีความสูงกว่านี้เจริญกว่านี้อีกนะครับให้มีความยาวกว่านี้อีกหน่อยนะครับ อย่างนี้ครับ เพื่อนๆครับมาชมนะครับ มาชมไม้ ไม้ มงคลไม้ป่า ไม้มะริด นี่สะเดานะครับ ก็มีทั้ง ไม้ป่าไม้บ้านนะครับไม้ มะขามนะครับ ไปวาง เราจะได้ถูกแสงมั่งนะครับ จะได้ โตเร็วกว่านี้อีกหน่อยนะครับ แล้วก็รดน้ำใส่ปุ๋ยก็อาจจะดีนะครับ ใบเขาใหญ่นะครับเพื่อนๆนะครับ ใบเขาจะใหญ่นะครับ ใบใหญ่ครับ ครับก็ไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับก็ปลูกไปนะครับ ได้ผลผลิตไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ยังไม่ได้เราก็ได้ ใบนะครับใบอ่อนก็ยังขายได้นะครับใบอ่อน <laughs> ดูในคลิป YouTube นะครับ ก็มีการขายใบอ่อนไปด้วยนะครับ ถ้าไม่ได้ หมากผลก็ได้ใบอ่อนนะครับ ก็ทุนไม่เยอะก็เลยลองเพาะดูนะครับเพาะ เพราะบางทีถ้าเราเอา แบบชนิดที่ว่ามีการต่อกิ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไปปลูกในป่าผมว่าคงจะสู้ป่าไม่ได้นะครับ เราเลยมีความคิดว่า เอาแบบ เมล็ดดีกว่านะครับไปเพาะนะครับ มาเพาะนะครับเราอาจจะสู้แดดสู้ป่าได้นะครับ รากก็ยาวแล้วเนี่ย แทงรากออกเยอะเลยเนี่ย ขาดก็ มั่งอะไรมั่งละครับ ธรรมดาเนาะครับเนาะ ขาดมั่งอะไรมั่งละครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะครับท่านผู้ชม มาอยู่ใน โหมดการเกษตรนะครับ จากช่างบ้านๆนะครับช่างบ้านๆนะครับ มาดู วันหยุดก็มา พาชม การเกษตรนะครับเกษตร ผสมผสานนะครับ ทำไปโดยใจรักครับ ทำไป ยังไงเราก็คนบ้านๆอยู่แล้วนะครับ ได้ผลผลิตบ้างไม่ได้มั่งนะครับ ที่ พอมีที่ว่างก็ปลูกไปนะครับ ครับก็จำนวน จำนวนที่นับดูก็ประมาณร้อยกว่าต้นนะครับ สาเหตุที่ ใส่ หลุมใส่ถุงละ สามต้นนะครับสามต้น เพื่อมีการตายนะครับ ถ้าเขาโตแล้วเราคัดเลือกได้นะครับ ถ้าโตแล้วเราคัดเลือกได้นะครับเพื่อนๆนะ คัดเลือกว่าจะเอา ต้นไหนไว้ ต้นไหนออกครับ นะครับ โตขึ้นบางครั้งบางที ก็จะมีการต่อยอดนะครับ ต่อยอด ต่อยอดเพื่อจะได้พันธุ์สายพันธุ์แท้มาใส่นะครับ ก็ทำเพื่อเพื่อไปงั้นละครับ ไม่มีสิ้นสุดนะครับการเกษตรนะครับ เพราะ ไม่ได้รีบเร่งจะเอาผลผลิตเพราะว่ายังไง เราก็ปลูกเป็นไม้ป่านะครับถ้าไม้ป่านี้ อ่าก็อยู่ ห้าถึงสิบปีนะครับได้ผลผลิตนะครับ ห้าถึงสิบปีได้ผลผลิต มะขามก็ ห้า ถึงแปดปีได้ผลผลิตนะครับถ้าเป็นการเพาะปลูกแบบนี้นะครับ รอไปได้ไหมนะครับก็ อย่างนั้นก็ต้องรอเพราะเราก็ไม่ได้ไปดูแลอะไรมากมายนะครับเราก็ปลูกร่วมไม้ป่าไปนะครับ เราก็ร่วมปลูกเป็นไม้ป่า อ่าก็ส่วนที่ผมซื้อนะครับซื้อมาปลูก ก็มีครับเป็นที่เขาต่อกิ่งนะครับเรียบร้อยแล้วก็มีนะครับ ก็จะไปปลูกเป็นแม่พันธุ์อย่างนี้นะครับ นี่ส่วนต้นนี้นะครับ เป็นต้นพันธุ์ที่ ผมคิดว่าจะเอาไปเป็นต้นพันธุ์นะครับ มีมะขามมะขามเปรี้ยวยักษ์นะครับ มีการต่อกิ่งขึ้นมา ต่อยอดนะครับ เป็นลักษณะนี้ ต่อยอดจะเป็นแบบนี้ครับลำต้นเขาจะเล็กๆนะครับ ลำต้นเขาจะเล็กๆ นี่ก็เป็น กิ่งกิ่งใหญ่กิ่งพันธุ์แท้นะครับ ถ้าผมไปปลูกนะครับผมก็จะเอาพันธุ์ สายพันธุ์แท้นะครับมาเสียบยอดกับ กับสายพันธุ์เมล็ดนะครับ แต่ว่าเป็นไม้ เปรี้ยวยักษ์เหมือนกันมะขามเปรี้ยวยักษ์เหมือนกันนะครับ นี่ครับ พันธุ์นี้นะครับเป็นสายพันธุ์ที่ งองอโค้งๆนะครับสายพันธุ์อะไรครับงองอโค้งๆนะครับเอามาเพาะไว้นะครับ ก็เป็นสายพันธุ์ที่เอาไปเชื่อม พ่อค้าชอบอย่างดีนะครับ ทำมะขามเชื่อมนะครับ ส่วนสายพันธุ์นี้ผมก็ไม่ยังไม่รู้มั่นใจว่าสายพันธุ์อะไรนะครับเป็นมะขามยักษ์เปรี้ยวเหมือนกันครับแต่ว่าใบจะเล็กไปหน่อยนะครับไม่เหมือนใบสายพันธุ์งอนะครับ ใหญ่นะครับ ต่อไปเราก็จะเวลาถ้าเราอยาก เอาสายพันธุ์แท้นะครับมาเชื่อมยอดกับสายพันธุ์ ที่เราเพาะจากเมล็ดนะครับ เราก็ตัดครึ่งนะครับ ตัดประมาณนี้นะครับแล้วก็ เสียบยอดได้เลยก็เป็นการ ฝึกไปในตัวครับไม่ต้อง กลัวเสียหายครับเพราะพันธุ์เรามีเยอะนะครับ พันธุ์ ของเรามีเยอะนะครับนี่นะครับ นะครับ ก็ไม่เสียอะไรมากนะครับ ครับก็รู้สึกว่าหิวข้าวนะครับหิวข้าวแล้ว แล้วยังไงถ้ามีการ เจริญเติบโตหรือว่ามีการ เอาไปปลูกนะครับเดี๋ยวจะ อัปเดตนะครับพาเพื่อนๆไปชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการปลูกมะขามเปรี้ยวยักษ์นะครับด้วยเมล็ดนะครับเราเพาะออกมาเป็นถุงก่อนนะครับเราค่อยไปนำลง ในปลูกนะครับเพราะจะปลูกการปลูกนี้จะปลูกไว้ในป่านะครับ ถ้าไม้ป่าผลผลิตไม่ดีเท่าที่ควร ผมก็จะโค่นออกบ้าง และเราจะ มีการ บำรุงเอาเป็นมะขามเปรี้ยวยักษ์ และก็ถ้ามีการโตขึ้นมาสักหน่อยนะครับ ถ้ามีความขยันนะครับ ก็จะเอา พันธุ์แท้มาต่อยอดนะครับ มาเสียบยอดอีกนะครับ แบบนั้นนะครับ ความคิดนะครับ ทีนี้ครับ เดี๋ยวหิวข้าวแล้วนะครับ ไปกินข้าวก่อนนะครับนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหลังนะครับ สวัสดีครับ ครับ